ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงสิเข้าปากได้ คุณเนี่ยกินคำใหญ่ปานนั้นคนอื่นสิได้กินน้ำผึ้งพะนะแม่วะ เพิ่นพี่น้อง บักหลาคำแพงก่อนถ้าแข่งหั่นให้เอาซ้ำอีกเลยติฮัม
อืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงสิเข้าปากได้ คุณเนี่ยกินคำใหญ่ปานนั้นคนอื่นสิได้กินน้ำผึ้งพะนะแม่วะ อืม อืม
ชีวิตจริงมันต้องเห็นคอนเทนต์อันนี้
ปอม
น้องข่อยบ่ต้องเห็นคอนเทนต์ยากเลยแม่
น้องไส้จัดให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะสามสิบกีบพันตับ ซาซิมิซิซิมิแม่แม่แม่ญาติกิน โอ้ เผ็ดขนาดแก้วกันเลย อืม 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 ก็ปล่อยอยู่ของ น้องบอกว่ากินมันเบิ่งบัดนี้ตึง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 
เอาทั้งทีบ่เรื่องไหน
แม่มะม่วงหิมพานต์ อืม เออมันนั้นแหละ
มันเป็นหยังเขาก็ตกใจแต่ว่าข่อยคือซื่อๆอยู่ให้ข่อยกินตอนตอนนี้สองคำเนี่ยข่อยยังกินได้สบายได้กินปกติ
สิมีโลกสวยกับโลกบ่สวยเด้ ตับต่อพี่น้องค่ะแจ่วแบบแจ่วบอกย่างขมเลย นี่นะ คำเดียวพอเลย อืม
พ่อเย็บน้ำปลามาให้แหน่พ่อ
อ่ามันไม่ไปตัวเดือด
พ่อกินซอยจุ
เอานี่ออกนะเอามีดออกเลย อืม ตับได้มาอย่างนี้ ตับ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  ละเอียดเลย
อืม
น้องไส้จัดให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะสามสิบกีบพันตับ ซาซิมิซิซิมิแม่แม่แม่ญาติกิน โอ้ เผ็ดขนาดแก้วกันเลย อืม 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 ก็ปล่อยอยู่ของ
มันมีกะเพราบ่มีหยัง
เดี๋ยว